กำลังฟังปรารภเรื่องอุปมาอุปไมยนะพระ โสดาบันนะ อนาถปิณฑิกเศรษฐีหรือว่า สุทัตตะ ซึ่งเป็นโยมอุปถาก เป็นโยมฝ่ายมหาอุบาสกนะอุปถัมภ์ พระพุทธเจ้านะสร้างวัดไว้ในพระพุทธศาสนา นะซึ่งเป็นวัดที่พระพุทธเจ้า จำพรรษา นานที่สุด หลายปีที่สุดก็คือพระเชตวันนี่แหละโยมนะที่พระพุทธเจ้าอยู่นานที่สุด ไปไหนแล้วก็กลับมาที่พระเชตวันก็คือวัดที่อนาถปิณฑิกเศรษฐีสร้างถวาย ซึ่ง ที่พระอาจารย์ท่านปรารภบอกว่าเฉพาะซื้อที่ดิน เอาเงินทองไปปูเต็มวัดนั้น18โกฏ นะ การนับสมัยก่อนเขาเรียกเป็นโกฏนะสร้างวัดอีก18โกฏฉลองวัดอีก18โกฏ 1,000 100 บาทนี่10,000 10 ร้อยก็เป็นพันเนาะคุณแม่เนาะ 10,000เป็นหมื่นแม่นบ่ 10 หมื่นเป็นแสน 10 แสนเป็นเท่าไหร่10 แสนเป็นล้านบ่10 ล้านเป็นเท่าไหร่10 ล้านเป็นโกฏ10 โกฏเป็นเท่าไหร่ เป็นกือบ่ เป็นตื้อบ่ เป็นตรงเป็นติ้วเป็นลิ้ว แม่นบ่การนับของคนโบราณแม่นบ่ มันหลายพระเจ้ากือนานี่บ่ พระเจ้าล้านนา จังพระเจ้าใหญ่พระเจ้าใหญ่นี่ก็เอิ้นว่า พระเจ้าองค์ตื้อบ่ คือมันหลายกว่าโกฏเนาะ โบราณผู้เฒ่าโบราณเพิ่นนับจังซั่นเด้ ฉะนั้นการนับของคนโบราณฉะนั้นอนาถปิณฑิกเศรษฐี นั้นมีศรัทธาในพระพุทธศาสนามาก ท่านบอกว่า คือจังโยมพ่อโยมแม่มานั่งอยู่นี่ มานั่งอยู่ที่นี่ได้เสียสละทรัพย์อันมีค่า เสียสละเวลาอันมีคุณ ถ้าหากแม้นว่าศรัทธาเธอมาก ศรัทธาเธอมาก ไม่ขั้นเป็นผมบอกแต่ไม่ยังไปขาดเราใจมันขาดกัน ก็คือผู้คนรอๆบอกได้ การผู้คนรอๆคือแน่อยู่ อันนี้ โยมนี่คุ้นๆเป็นโยม ที่วัดป่าโคกดินแดงเนาะเคยเจอกันเนาะ โยมชื่อว่าอะไรนะ
ภูมิเพชร ภวภูตานนท์ ณ มหาสารคาม
ภูมิเพชร
ภวภูตานนท์
ภวภูตานนท์ ณ มหาสารคามโยมมาถวายน้ำปานะสาธุไวตามิวอย่างดี ไม่ได้โฆษณานะโยมนะ นะ น้ำนมอนุโมทนาโยมอุบาสกนะ อุบาสกผู้เป็นที่พึ่ง มาก็ไม่ใช่เป็นผู้ที่มีมือเปล่ามาแล้วนะมาก็มีน้ำปานะมาด้วย ถวายพระคุณเจ้าแล้วก็แจกญาติโยมพ่อใหญ่แม่ใหญ่คณะอุบาสกอุบาสิกากำลังฟังเทศน์ด้วย นี่แหละเพิ่นมาเอาบุญนำเฮาอีแม่ใหญ่ นะคุณยาย เพราะว่าเฮาเป็นคนมีบุญเด้ คันบ่มาจังซี่เพิ่นก็บ่เอามาให้ นะลองเขาโคกเก็บเห็ดเพิ่นก็บ่ได้ไปดักไว้ เอานมไปไว้ให้กินเด้ คันว่ามาฟังเทศน์เพิ่นเอานมมาให้โลดยังว่าเพิ่นมาเอาบุญนำเฮา เพิ่นมาเอาบุญนำเฮาเอาบุญนำพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพราะว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่เป็นนักบวช นะเป็นนักบวชเพื่อที่จะสืบทอดพระพุทธศาสนาสันตานังสืบต่อ ทรนังทรงไว้พระนังเผยแผ่ นะสันตานังก็สืบต่อพระพุทธศาสนา ทรนังทรงไว้เนี่ยฟังเทศน์ฟังธรรมพระนังเผยแพร่มาฟังเทศน์แล้วก็สินำไปเผยแพร่ไปบอกต่อสอนต่อ ซึ่งธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอาจารย์สิริโชติเนาะเมื่อตะกี้เนี่ยเนาะสิริปัญโยใช่ไหมครับสิริปัญโยขอกราบขอบพระคุณครับถ้าเกิดยังไงถ้ายังมีเวลาผมจะอาจจะวนกลับไปอีกนะครับ ผมสันนิษฐานว่าน่าจะไม่ถึง15นาทีเด้นะ น่าจะประมาณ5นาทีกว่าๆถ้าเกิดนานเกินไปผมจะตีระฆังไล่ ถ้าไม่นานผมก็จะนั่งฟัง ดีๆกำลังฟังเพลินนะเพราะว่าท่านยก อนาถปิณฑิกะเศรษฐีมาเปรียบเทียบนะให้ญาติโยมได้เห็นเป็นบุคลาธิฐานต้องขอกราบขอบพระคุณ ซึ่งครูบาอาจารย์หน้าใหม่ๆหล่อๆเสียงดีๆนี่ครับต้องกราบขอบพระคุณคณะพระธรรมวิทยากรรวยน้ำใจนะโยมท่านวันนี้ท่านเมตตากับธรรมสัญจรในพรรษา ท่านมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านเคยมาช่วยคณะพระวิทยากรหน้าใหม่ๆนี่ที่ท่านมาเนี่ยท่านมาจากพระธรรมวิทยากรรวยน้ำใจนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณลำดับต่อไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอกราบนิมนต์นะครับรูปถัดมาเลยนะครับพระอาจารย์มาวิน จันทธรรมโมครับผมได้ปรารภธรรมะให้แก่ญาติโยมได้เมตตา ชี้แจงในหัวข้อธรรมะ เพื่อเป็นประโยชน์แก่การนำไปประพฤติปฏิบัติขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ